สวัสดีครับ ผมคือพี่หนวดเปียก <laughs> โทรศัพท์เครื่องเก่าของผมเจ๊งกระบงไปแล้ว ที่จริงก็ไม่เจ๊งซะทีเดียวหรอก แค่แบตเสื่อมกับเมมไม่พอใช้ ก็เลยไปสอยเครื่องใหม่มา วันนี้ผมก็เลยมาพร้อมกล่องสีขาวๆ แต่ในกล่องไม่มีของแล้วนะ เอากล่องมาเป็นพ็อปประกอบฉากเฉยๆ เพราะคลิปนี้ไม่ได้จะมาแกะกล่องรีวิว จะเป็นการบอกเล่าประสบการณ์หลังการใช้งานน้อง iPhone สิบสอง mini เป็นเวลาหนึ่งเดือน อืม เราจะไม่ย้อนกลับไปตรงที่ว่าทำไมต้อง iOS ทำไมไม่ Android เพราะว่าผมซื้อมาแล้ว และอีกอย่างหนึ่งขอให้คิดว่าทั้งสองดีหมด เด่นคนละอย่าง ใช้ได้เหมือนกัน เลือกตามความชอบได้เลย โอเคนะ และวันนี้ตั้งใจแค่จะมาบอกความรู้สึกหลังใช้งาน เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอารุ่นนี้ดีไหมนะ เหมาะกับเราหรือเปล่า โอเค เข้าใจตรงกัน ถ้างั้นมาฟังกันเลย จะได้รู้ไปเลยว่าเจ้ามินิเหมาะกับใครใหญ่ๆๆอ๋อสำหรับผู้ที่เพิ่งหลงเข้ามาช่องนี้เป็นครั้งแรก ฝากกด subscribe ให้เราด้วยนะ การเพิ่มขึ้นแต่ละหนึ่งผู้ติดตาม มันมีคุณค่าทางจิตใจกับผมมาก เอาล่ะ และตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องเขาแล้ว ที่จริงอยู่ตั้งนานแล้ว ขอเสียงโห่ต้อนรับน้อง iPhone สิบสอง mini น้องใหม่ของบ้านนี้หน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อย เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะ เออแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ ผมขอข้ามเรื่องสเปคและข้อมูลเชิงเทคนิคไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะฟังมาจากช่องอื่นๆจนจำได้หมดแล้ว เราจะมาพูดกันถึงสิ่งที่ทุกคนกังวลกัน เริ่มจากแบตไซส์มินิที่ให้มานี่ มันจะพอใช้งานไหมนะ ตอบเลยว่าเหลือๆครับ แต่สำหรับคนอื่นผมไม่แน่ใจนะ คือต้องมาดูว่าแต่ละวันแต่ละคนใช้ทำอะไรบ้าง ถ้าคุณเป็นคนที่แค่ซื้อมาดูหนังฟังเพลง เล่นเกมเพื่อฆ่าเวลา ดูวิดีโอ ถ่ายโซเชียล ถ่ายรูป อัดคลิปบ้างนิดหน่อย อันนี้ตอบโจทย์ แบตมีไม่เยอะ แต่เพียงพอที่จะรองรับกิจกรรมกุ๊บกิ๊บของคุณครับ แต่ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์สายโหด กดรัวๆตั้งแต่เช้ายันเย็น ตัดมินิออกจาก choice คุณไปเลย แบตเตอรี่มันจะจากคุณไปอย่างรวดเร็วแน่นอน ซึ่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับเกมที่เล่นด้วยนะ แต่ขอบอกก่อนว่า แค่ขนาดผมเล่นแค่เกมโง่ๆ กราฟิกน้อยๆ ยังลดลงอย่างเห็นได้ชัด อย่างที่บอกครับ ถ้าเล่นแค่ฆ่าเวลาพอได้ สักชั่วโมง สองชั่วโมง แต่ถ้าเกินกว่านั้น อ่ะสมมติสามชั่วโมง มันจะไม่ค่อยเหลือไว้ให้คุณใช้ทำอย่างอื่นแล้ว มันไม่ถึงกับดับหรอก แต่คุณก็จะไม่สบายใจ เวลาแบตมันเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังไม่ถึงบ้าน ส่วนหน้าจอ หน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้วตามสเปค เวลาดู YouTube มันจะเหลือให้คุณใช้จริงๆประมาณ สี่ นิ้วครึ่งในการแสดงผลตามสัดส่วนมาตรฐาน แล้วถ้าถามใหม่ว่า สี่จุดห้า นิ้วนี่มันเล็กไปไหม เออ ถ้าคนใช้โทรศัพท์จอใหญ่ๆมา พอมาจับอันนี้ เรื่องธรรมดาครับ มันก็จะเล็กไปเลย แต่อย่างผม เครื่องเก่าคือ หก เอส ซึ่งหน้าจอมัน สี่จุดเจ็ด นิ้ว ก็แทบไม่ต่างจากเดิม แต่ body ของมินิมันจะเล็กกว่าเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้เล็กจิ๋วขนาดนั้นนะ อารมณ์มันคือสมาร์ทโฟนยุคแรกๆ เครื่องเล็กๆอะครับ แต่กลับมาใหม่ ใส่ของเทพเต็มตัว ตีบวกมาเรียบร้อย แล้วด้วยความเล็กของมัน ทำให้เราสามารถกลับมาใช้งานมือเดียวได้อีกครั้ง ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก แล้วเรื่องการถ่ายภาพล่ะ เออ มันก็สวยอยู่นะ ยิ่งการถ่ายวิดีโอนี่ก็ดีเลย จับโฟกัสไวมาก แต่เหมือนเดิมครับ ใครที่จะซื้อมาถ่ายคลิป ตัดคลิปลงโซเชียล ยังต้องระวังเรื่องแบตเหมือนเดิม อย่างคลิปที่แล้ว ผมใช้มินิถ่าย ถ่ายไปได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ แบตมันก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถ่ายเล่นทั่วไปเวลาไปเที่ยวก็ได้อยู่ ถ่ายอย่าเกินครึ่งชั่วโมง เก็บแบตไว้ทำอย่างอื่นบ้าง ความเห็นส่วนตัวนะ เอาตรงๆ จากลักษณะการใช้สอยในแต่ละวันของผม ซึ่งใช้เหมือนไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าไม่คิดอะไรมาก ก็เหมือนเรามีสมาร์ทโฟนลื่นๆ เล็กๆ เอาไว้ใช้งานแบบเบาๆนะครับ ถึงตรงนี้บางคนอาจคิดว่า แล้วจะซื้อมาทำไม ใช้งานไม่ค่อยคุ้มค่าตัวเลย อืม ผมก็ว่าจริงนะ แต่มันก็คือความชอบนั่นแหละ สรุปเลยแล้วกันนะ ผมเลือกเพราะ หนึ่ง ชอบผลไม้ สอง ชอบใช้เครื่องเล็กๆ ใช้งานมือเดียวได้ สาม ไม่เน้นเล่นเกม เอาแค่ดูหนังฟังเพลง ไถโซเชียลฆ่าเวลา และ สี่ ซึ่งที่จริงเป็นสิ่งที่ผมลุ้น และเพิ่งรู้หลังซื้อไปแล้วคือ แบตมันเพียงพอกับการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของผมครับ ถ้าคุณมีพฤติกรรมการใช้งานแบบเดียวกัน และสนใจมินิอยู่ แต่ลังเลเรื่องแบต คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งเสียงที่โหวตเชียร์ครับ ว่าเจ้านี่จะอยู่ด้วยกันจนถึงบ้านแน่นอน คลิปนี้ตัดจนเมื่อยแล้ว ขอลาไปก่อนนะ ลาไปดื้อๆ สวัสดีครับ